น้ำเหนือที่ไหลลงเขื่อนเจ้าพระยา สองพันสามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นต่อเนื่องและต้องมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำออกจากเขื่อนเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ขณะนี้ระดับน้ำท้ายเขื่อนยกตัวขึ้น เจ็ดสิบ เซนติเมตรในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่งผลทำให้พื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำริมคลองผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานบ้านบางหลวงโดดตำบลบางบานตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสูงขึ้น สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ส่วนชุมชนวัดศาลาขาวตำบลตลุกอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งตะวันออกตอนนี้ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนกระทั่งเช้าวันนี้ระดับน้ำเริ่มล้นตลิ่งทำให้ชาวบ้านก็เกรงบอกว่าน้ำจะเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ได้มีการประสานไปยังทางเทศบาลตำบลตลุกทำแนวกั้นน้ำเพราะว่าเป็นจุดที่ต่ำที่สุดของตำบลครับ